ม้าผู้กล้า วิ่งเร็วไปข้างหน้า แต่ถ้าไม่รู้ทิศ อาจเสียเวลาวิ่งหลงทาง สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นนำไปนะครับ ช่วงต้นคลิปนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีม้าหรือปีมะเมียนั่นเองนะครับ จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2568 กันนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ จากทางผมแน่นอนนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าดวงปีมะเมียเดือนมีนาคมนี้นะครับ เป็นช่วง ผมจะบอกว่าเป็นช่วงแห่งความท้าทายนะครับ แล้วก็โอกาสที่รอให้ท่านคว้าเอาไว้นะครับ เนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีการเคลื่อนตัวนะครับ เข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งพลังบวกนะครับ แต่ดาวเสาร์เนี่ยยังมีผลกระทบกับคุณอยู่ในบางส่วนนะครับ นั่นหมายความว่าโอกาสมาแล้ว แต่คุณก็ต้องมีสตินะครับ ใช้ปัญญาและก็ความอดทนเนี่ยให้ถึงที่สุดเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ดวงการงานนะครับ เดือนนี้งานจะดีขึ้นนะครับ แต่เหนื่อยนะครับ เหนื่อยแต่สำเร็จ ผมว่าเรายอมเหนื่อยถูกไหมครับ แต่ถ้าเหนื่อยแล้วไม่สำเร็จเนี่ยโอ้เราท้อนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าปีมะเมียเนี่ยนะครับเหนื่อยนะครับ แต่คุณก็คุ้มแหละนะครับ เหนื่อยแต่สำเร็จนะครับ งานใหญ่เนี่ยกำลังรอคุณอยู่นะครับ ท่านที่ทำงานประจำนะครับ เดือนนี้คุณจะมีงานเข้ามาเนี่ยเยอะกว่าปกตินะครับ คุณอาจจะถูกเจ้านายเนี่ยมอบหมายงาน มอบหมายให้รับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญ โปรเจกต์ใหญ่นะครับ บางท่านก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ หรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายความสามารถคุณมากๆนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณระวังเลยนะครับ อยากให้ระวังปัญหานะครับ เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน อาจมีความเข้าใจผิดกันนะครับ ต้องใช้สติให้มากๆนะครับ ระวังเขาเรียกว่าหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันนะครับ เราทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับ เราทำงานเป็นทีมเนี่ยมันดีกว่าทำงานคนเดียวนะครับ ถ้าคุณหัวเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่ากระเทียมรีบนะครับทำงานคนเดียวมันไปได้ไม่ไกลหรอกนะครับ แต่ถ้าทำงานเป็นทีมเนี่ยไปได้เร็วแล้วก็ไปได้ไกลด้วย ส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวกับการตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายของ การสื่อสารงานราชการนะครับ หรืองานบัญชีนะครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับ อดใจรอสักครู่นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเตือนนะครับ ก็มีในเรื่องของความใจร้อนนะครับ อย่าตัดสินใจอะไรที่เร็วจนเกินไปนะครับ บริหารเวลาให้ดีนะครับ งานเยอะเนี่ยต้องพักผ่อนด้วยนะครับ อย่าลุยงานอย่างเดียวนะครับสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ หรือว่าทำงานฟรีแลนซ์นะครับ เดือนนี้โอกาสมาแล้วนะครับ แต่คุณต้องบริหารให้ดีนะครับ เป็นช่วงเวลาสำหรับเจ้าของธุรกิจเลยก็ว่าได้เดือนนี้นะครับ มีเกณฑ์จะได้ลูกค้าใหม่ หรือได้รับข้อเสนอใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ ใครที่ทำธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับอาหาร การขนส่งนะครับ ท่องเที่ยวหรือว่าออนไลน์นะครับ คุณจะมีโอกาสเติบโตมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ ส่วนใครที่ทำฟรีแลนซ์นะครับ คุณจะมีลูกค้าเข้ามาจ้างคุณในต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของการบริหารเวลานะครับ พอลูกค้าจ้างเยอะจ้างเยอะ เรารับงานจนเราลืมเวลาพักผ่อนนะครับ อันนี้ก็อาจจะผลกระทบต่อ สุขภาพร่างกายเราได้นะครับ ถ้าร่างกายเราพังนะครับ เงินที่เราคิดว่าจะได้เยอะเนี่ยก็อาจจะหายไปในพริบตานะครับ อยากให้ระวังในเรื่องของปัญหาด้านเอกสารนะครับ สัญญานะครับ อาจจะเกิดข้อผิดพลาดที่ทำให้เกิดปัญหาในภายหลังได้นะครับ นี่ต้องระวังให้ดีนะครับ ตรวจสอบเรื่องเงินให้ดีนะครับ ให้รอบคอบเลยนะครับ อย่าพยายามลงทุนอะไรหนักจนเกินไปนะครับ พยายามกระจายการลงทุนเนี่ยไว้หลายๆตะกร้านะครับ มาต่อกันที่ดวงด้านการเงินดีกว่านะครับ เดือนมีนาคมนี้นะครับ การเงินคุณจะดีขึ้นนะครับ คุณจะมีโชคจากการเดินทาง หรือจากการลงทุนระยะสั้นนะครับ เดือนนี้คุณมีโอกาสได้เงินก้อนนะครับ หรือได้รายได้พิเศษเนี่ยจากช่องทางเสริมนะครับ จะมีโชคจากการเดินทาง หรือการเดินทางเพื่อไปทำงานนะครับ ค้าขายอันนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ แต่คุณก็ยังต้องระวังนะครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลนะครับ หรือว่าเรื่องของบุตรหลานนะครับ ค่าเทอมนะครับ อาจจะเตรียมไว้ด้วยนะครับ หลายคนบอกโอ้ค่าเทอมทำไมต้องรีบเตรียมนะครับ เชื่อผมเถอะเตรียมไว้นะครับ ถ้าไม่เตรียมเดือนมีนาคุณมีปัญหาแน่นะครับ คุณต้องเตรียมตั้งแต่เดือนมีนานะครับ ดวงความรักนะครับ ความรักต้องบอกเลยว่าเดือนนี้ต้องใช้ความเข้าอกเข้าใจนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงเรื่องทะเลาะกันอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วน เขาเรียกว่าคนมีคู่เดี๋ยวผมเจาะเรื่องคนมีคู่ให้นะครับ คนมีคู่นะครับ ความรักนะครับ ก็เหมือนกับม้าแข่งนะครับ ในเดือนนี้ ถ้าคุณคุมบางเหียนไม่ดีเนี่ย คุณอาจจะวิ่งออกนอกเส้นทางได้นะครับ ส่วนคนมีคู่เนี่ยนะครับ ต้องระวังเรื่องของอารมณ์เป็นหลักเลยนะครับ หลีกเลี่ยงการพูดจาประชดประชันนะครับ มีโอกาสที่จะเดินทางร่วมกัน หรือว่าได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับแต่แน่นอนการที่เรามี เดินทางร่วมกันใช้เวลาใช้ชีวิตด้วยกันมากขึ้นเนี่ยนะครับ อาจจะมีปัญหานะครับ เรื่องของคำพูดนะครับ อย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไปนะครับ หลีกเลี่ยง อย่าพูดจาประชดประชันเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ บางคู่เนี่ยระวังจะมีปัญหาเรื่องของการหึงหวงนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องหึงหวงนะครับ ผมอยากให้คุณเปิดใจมาคุยกัน คุยกันให้มากกว่านี้นะครับ คุยกันเถอะครับ อย่าประชดประชัน อย่าหึงหวง แล้วก็แบบ ไปทำประชดอ่ะ มันไม่ดีนะครับอาจจะมีปัญหาบานปลายได้นะครับใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันนะครับอยากให้มีเหตุผลมากกว่าอารมณ์นะครับอารมณ์เนี่ยนะครับเลิกได้เลิกนะครับเราเอาอารมณ์มาใช้กับความรักเนี่ยใช้กับคู่รักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเอาซะเลยผมบอกเลยนะครับ คนโสดนะครับเดี๋ยวมาต่อที่คนโสดดีกว่านะครับ โอ้คนโสดเดือนนี้เสน่ห์แรงเหลือร้ายนะครับเสน่ห์แรงมากๆนะครับแต่ก็ต้องดูให้ดีนะครับถ้าผมเปรียบนะคนโสดเดือนนี้นะครับคุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษก็จริงนะครับคุณมีโอกาสที่จะพบคนที่ถูกอกถูกใจก็จริงนะครับแต่คุณก็ต้องระวังนะครับว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจไม่ได้มาด้วยความจริงใจทั้งหมดนะครับผมอยากให้คุณใช้เวลาเนี่ยศึกษากันให้ดีนะครับศึกษากันให้นานนะครับความรักนะครับไม่ใช่อาหารนะครับไม่บูดไม่เน่าศึกษากันให้ดีนะครับคนที่กำลังแอบชอบใครอยู่กำลังแบบโอ้โหไม่บอกรักเขาสักทีนึงนะครับแอบชอบมานานแล้วนะครับหรือว่าเพิ่งแอบชอบก็ตามเนี่ยคุณควรเริ่มต้นได้แล้วนะครับแต่การเริ่มต้นที่ผมจะแนะนำคุณเนี่ยผมอยากให้คุณเริ่มต้นจากมิตรภาพก่อนนะครับเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับอย่ารีบร้อนนะครับถ้ารีบร้อนเดือนนี้เนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับต้องดูแลให้มากขึ้นนะครับระวังความเครียดและอาการปวดหลังเดือนนี้คุณต้องระวังปัญหาเรื่องของความเครียดสะสมนะครับอาจจะทำให้คุณมีอาการปวดศีรษะปวดหัวปวดเมื่อยร่างกายนะครับส่วนใครที่ต้องเดินทางบ่อยนะครับผมอยากให้คุณระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ระวังได้อย่าประมาทแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับประจำเดือนมีนาคมทำยังไงแล้วปังทำยังไงแล้วเฮงนะครับ ถ้าคุณทำบุญนะครับเสริมบารมีนะครับผมบอกเลยว่าเดือนนี้ดวงจะดีขึ้นนะครับแนะนำให้ไปไหว้พระปางมารวิชัยนะครับเพื่อเสริมบารมีแล้วก็ขจัดอุปสรรคนะครับการทำบุญเนี่ยอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์นะครับสัตว์พาหนะนะครับเช่นให้อาหารม้าหรือไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับเนื่องจากว่า ชาติที่แล้วนะครับหรือว่าชาตินี้แหละนะครับเราเคยเขาเรียกว่าใช้คำว่าทารุณก็ได้นะครับหรือว่าใช้งาน สัตว์จำพวกพาหนะเนี่ยเยอะนะครับเราอาจจะต้อง ช่วยเหลือนะครับหรือว่าทำบุญย้อนกลับไปเช่นให้อาหารม้าไถ่ชีวิตโคกระบือเหมือนที่ผมแนะนำนะครับ แต่ก่อนที่จะทำบุญนะครับเสริมดวงนะครับขอพรอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับผมอยากให้คุณย้อนกลับมามองตัวเราเองนะครับว่าเราได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับบิดามารดาเนี่ยนะครับท่านดูแลดีแล้วหรือยังนะครับคุณพ่อคุณแม่มีความสุขกินอิ่มนอนหลับนะครับเคยไหมครับทำความสะอาดบ้านให้คุณพ่อคุณแม่นะครับล้างจานทำกับข้าวหุงหาอาหารจัดเซตที่นอนนะครับคุณมั่นใจไหมว่าคุณดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีนะคุณพ่อคุณแม่มีความสุข happy ending นะครับถ้าคุณทำดีแล้วนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณจะรวยคุณจะเฮงคุณจะปังยิ่งยิ่งขึ้นนะครับขอให้คุณเดินเข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วขอพรนะครับให้ท่านอวยพรนะครับเรื่องดีให้ท่านพูดมานะครับให้ท่านกินอิ่มนอนหลับมีความสุขอวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านร้อยล้านพันล้านก็ว่ากันไปให้คุณพ่อคุณแม่อวยพรนะครับแล้วพรที่ท่านอวยพรพรแรกเนี่ย จะสำเร็จนะครับจากนั้นแล้วท่านก็มาทำตามที่ผมแนะนำนะครับไหว้พระขอพรทำบุญตามที่ผมแนะนำท่านจะเฮงท่านจะปังท่านจะรวยนะครับท่านจะแคล้วคลาดทุกปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับสิ่งดีๆหลายๆเนี่ยนะครับสิ่งดีๆทั้งหลายเนี่ยจะเกิดขึ้นแก่ท่านนะครับท่านจะไม่มีปัญหาอุปสรรคเลยผมบอกเลยว่าท่านจะปลดล็อกทุกอย่างเลยใครติดๆขัดๆทำตามที่ผมแนะนำนะคุณจะปลดล็อกทุกอย่างเลยนะครับโดยภาพรวมผมขอสรุปเลยนะครับดวงปีมะเมียเดือนมีนาคม 2568 นี้นะครับการงานดีนะครับโอกาสดีแต่ต้องอดทนนะครับมีเกณฑ์ที่จะเลื่อนตำแหน่งนะครับส่วนการเงินเนี่ยรายรับจะดีขึ้นนะครับแต่ต้องระวังเรื่องของรายจ่าย ส่วนความรักนะครับต้องใช้ความเข้าใจหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันนะครับสุขภาพพลานามัยระวังในเรื่องของความเครียดอาการปวดเมื่อยปวดหลังนะครับอันนี้ต้องฝากต้องเตือนกันไว้นะครับสุดท้ายนี้ครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถือครับอำนวยอวยชัยอวยพรครับให้คุณประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วันที่สำคัญครับผมขอให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับอย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ